ปีก้า ของคลองหอยโข่งนี่นะ
เมืองศิลปินน่ะสุดยอดเลยอยู่แล้ว สาวเบนสาวเบนคนบ้านเรา
แม่
เป็นตำนานกว่าร้อยปีผ่าน เจ้าบ้านเล่าขานมีทวนคอยรักษา วันดำเดือนห้าขึ้นมา ลุยป่าขึ้นมาทำบุญ คือธรรมสุวรรณมีสมบัติสำคัญคนท่านคอยรักษา ข้าวหลามเกิดจากภูมิปัญญา ก็เกิดเป็นประเพณี
ก็เกิดเป็นความเนี
สารประเพณี
ควา มประเพณี
ที่มี
นี้
ตก
ให้วงกันมา
ทอดกันมา ประเพณีขึ้นทำเดือนห้า
เพณีขึ้นเปียมเดือนห้า
ประเพณี
เพณีขึ้นคำเดือนห้า
กลับไหว้บูชา ทวดเขาวัง
เก้าหางชิง
แต่ก่อนนั้นมีสัตว์ป่า
โอ
มีหน้าผามีลิงข้างอาศัย
้ โอ
ฉัน้มีร้องโหยหวนก้องไป สัตว์น้อยใหญ่
เป็นแล้วไง
ร้องก็ไปมา สมุนไพรมีอยู่เต็มป่าเป็นยาเยี่ยมยา
มีเพ่นะ
แก้ให้ ทั้งรังเราต่างๆมากมาย
มากมาย
ศรัทธาตัวเขาวัง
วังชิง
สืบสานประเพ
ศึกษา นี
ที่มี
ที่มี
ตก
องค์ทอดกันมา
ทอดกันมา ประเพณีขึ้นทำเดือนห้า
ประเพณีขึ้นของเดือนห้า
ประเพณี
ประเพณีขึ้นของเดือนห้า
กราบไหว้บูชา ทวดเขาวัง
วังชิ ง
สืบสานประเพ
สิบสเพณี
ณี ที่มีตรงทอดกันมา ทวดจะคอยปกป้องรักษา ทวดจะคอยปกปักรักษา
ของรักษา
กลับไหว้บูชา ทวดเขา
วังชิง
มาเรามาขึ้นทำเขาวังชิงประเพณีเดือนห้าวันว่าง
เวนี ยืนกัน วั ง
อยากจะชวนน้องนางมาร่วมกันสร้างนะที่เขา
วังชิง
มาเรามาขึ้นทำเขาวังชิงประเพณีเดือนห้าวันว่าง อยากจะชวนน้องนางมาร่วมกันสร้าง นะที่เขาวัง
นครวังชิง สุดยอด
ไปกันได้วันนี้
แล้วก็เขาวังชิงแก้วกาแลไปแลมานาสุดมุง หัวใจของน้องมันมอบลงสุดมุงมาแล้วก็ตามเกลียว ส่วนมากส่วนปลูน้องไม่คลองคลองลมโพทองของน้องตอนเดียว สุดมุงมาแล้วก็ตามเกลียวใจยึดเหนียวแด่พระองค์ เออ
ครับ สวัสดีครับ Good morning นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตี 5:30 นะครับ เช้าแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เมื่อคืนก็พักที่นี่นะครับ เขาวังชิงนะครับ อากาศเย็นนะครับ ใน ขณะที่ผมกำลังตื่นนะก็ รอบๆก็จะมีการเคลื่อนไหวในการ ทำกับข้าวครับ แล้วก็เตรียมกิจกรรมในวันนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศกัน
บ้างก็มีการกางเต็นท์นะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ นมัสการ วิถีคนบนเขา <laughs> จุดชมวิวนะครับ พบปะพูดคุย วิวไกลๆเห็นมืดๆนี้ก็เป็น มีเมืองคอยโขงนะ หาดใหญ่ รวมถึงไกลๆสุดแล้วครับทะเลสาบสงขลา
ครับในช่วงเช้า 6 โมงเช้าเป็นต้นไปก็ สมาชิกก็ตื่นกันนะครับ ก็มีการพบปะพูดคุยดื่มน้ำร้อนน้ำอุ่น กาแฟ น้ำชานะครับ มีการบันทึกภาพความประทับใจบางก็ ไลฟ์สดนะครับต่างสื่อสังคมออนไลน์ น่ารักดีครับ และแน่นอนพลาดไม่ได้ครับจุดชมวิวครับ มองเห็นทั้งหมดนะครับทั้งเมือง คอยโขลงหาดใหญ่สงขลา มองไปถึงทะเลเลยนะครับ ท่านสามารถเรียนรู้ ที่มาประวัติต่างๆของเขาวังชิงได้ครับ ท่านสามารถกราบ นมัสการ พระพุทธธรรมยานสัมภพันธ์รังสี ศิลามณี เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ชีวิต และกราบไหว้ขอพร โทษเขาวังชิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องรักษาณพื้นที่แห่งนี้ และเจ้าแม่ตะเคียนทอง7 โมงเช้ากว่าๆครับสมาชิกก็ ทำการถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ตักบาตรทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคล เสร็จพิธีก็ คณะก็รับประทานอาหารเช้ากัน และเตรียม ในการเดินทางเพื่อทำกิจกรรม ต่อไป เขาวังชิง เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ไปเราลงจากเขากันครับ เดี๋ยวไปต่อ เจอกัน
เราก็ทำการเดินลงเขา ทางเดินที่เราขึ้นมาเมื่อ ตอนที่แล้วนะครับเสียดายไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนลงนะครับเพราะว่าประหยัดแบตเตอรี่และความจุของการ์ด memory ครับ เราเดินเท้าแล้วก็นั่งรถจักรยานยนต์นะครับ ไปที่อ่างเก็บน้ำพลุ ล้อมช้าง นั่งรถ5 นาทีถึง10 นาทีถึงครับจากเขาวังชิง นี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในอนาคตนะครับของโคกม่วง เรียนเชิญครับ ก็เป็นจุดนัดพบครับสมาชิกก็ลงจากเขาเสร็จก็เดินต่อไปยัง กลุ่มรัฐวิสาหกิจนะครับกลุ่มเครื่องแกงตายาย เราไปพบปะพูดคุยเยี่ยมชม โรงงานการผลิต เครื่องแกงใต้ ของโคกม่วงคอยโคงครับ ตามธรรมเนียมครับบันทึกภาพความประทับใจครับ เสียดายครับผมไม่ได้อยู่ในรูป วัดปากคาศาสนสถานสำคัญ ที่มีชื่อเสียง ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ ท่านสามารถมากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปใหญ่ และสามารถชมความงาม และเก็บภาพความประทับใจ ของวัดแห่งนี้ได้ สถานที่ต่อไปวัดโคกเรียง วัดเก่าแก่ มากกว่า100 ปี ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ให้ผู้เข้าชมได้เข้ามาเรียนรู้ ท้องถิ่น ที่นี่มีการจัดวางของเก่าของดั้งเดิมของคนภายในท้องถิ่น หลังจากที่พวกเราได้เดิน ชมของเก่าภายในพิพิธภัณฑ์แล้ว ก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับการจัดการ ของ คณะทำงาน ในวัดและคนในท้องถิ่น และรับประทานอาหารเที่ยงณวัดโคกเหลียง อร่อยมากครับ ในภาคบ่ายก็เป็นกิจกรรมสรุป ถอดบทเรียน นำมาวิเคราะห์เพื่อพัฒนา ท้องถิ่นคอยโขงต่อไป เพื่อให้โคกม่วงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ที่สำคัญของภาคใต้ ประเทศไทยต่อไป
หลวงปู่หลวงพ่อหลวงทวดอะไรต่างๆที่เขาวังชิงก็ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาให้มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้า แล้วก็ช่วยดลจิตดลใจให้เรา ช่วยร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะพัฒนาตรงนี้ไม่ได้มาทำลายแต่มาพัฒนาก็คงจะรักษาสภาพคงไว้อย่างนี้แหละให้ลูกหลานได้ขึ้นมาบูชาหลวงปู่ทวดบ้าง ให้เป็นไปตามความประสงค์ความตั้งใจของเราทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันในคืนนี้วันนี้แล้วก็จะร่วมกันในโอกาสต่อไปขอบุญบารมีของเราทั้งหลายเหล่านี้จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลายใดอย่าได้เข้าใกล้เบียดเบียนบีตาเจริญอยู่ด้วยพรหรืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารคุณสมบัติจงมีแก่ท่านผอ.และทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอขอบคุณทุกองค์กรหน่วยงาน ทุกชุมชน รวมถึงท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของ P-SAGA ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กราบไหว้บูชา
เขาวังชิง